เสร็จยัง
กินแล้ว
ทางนี้พร้อมแล้วเด้อ
รู้แล้วพร้อมมาใส่หัวแต่งตัวไปนา
เออ
ไปเลย กูไม่ได้ไปนา
เอา คือว่าสิไปบ้านตาหนู
เอาแต่งตัวไปนา
เอาไปบ้านตาหนูมันไอ
เดี๋ยว กูถามอีจอนก่อนว่าสิไปบ่ทำมันไปกูกะสิพาไปแค่บ้านบอกว่าไปซื้อกับเขา
เหรอ
เออกูถามอีจอนก่อน เพราะว่ารถง่ายเขาไปหลายคนมันได้มีหมู่
อืม
ลองถามอีจอนก่อนเขาไปแค่สองคนมันวังเวง
วันนี้จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตรอบทุ่งนะคะ
มันหาตะเลียนสิว่า
<laughs> เอา มือใหม่มันต้องขยัน
กูได้แล้ว กดงานน้ำตกน้ำ
<laughs> หัดทำคลิป ไม่ขยันเดี๋ยวเราก็ไม่เป็น
เดี๋ยว ก็ออกไปไปก็นั่นนะเราเหมือนเจ้าของเองนะ
หัดทำคลิปนะคะช่องยายแดง
ฟันหลายฟันมันเหม็นเนาะ กินฟันมันหลายฟันมันเหม็นจนไม่ทันคัดกรองเหรอ
มีลูกสาวสวย ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
แล้วถามอีจอนจะ พามันไปห้าสิไปแค่บ้านหรอกร้อน